สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันไอเดียนะคะ วิธีการใส่ด้ายยืดแบบนี้นะคะ เอาไว้ทำสม็อก ชุดเดรสหรือว่าสม็อกเสื้อนะคะ เอ่อ เราต้อง เวลาเราใส่ด้ายยืดอย่างนี้นะคะ เราต้องใส่ที่กระสวยนะคะ ดึงกระสวยออกมานะคะ ใส่ที่กระสวย ด้ายยืดนะคะ เอาไว้ใส่สม็อก เวลาเราร้อยเราก็ต้องร้อยตามนี้เลยนะคะ ร้อยลงรูนี้ก่อนนะคะ ร้อยลงรูแล้วเราก็เอานิ้วนิ้วนะคะ หนีบไว้ไม่ให้มันหลุดนะคะ นะคะ นิ้วหนีบไว้แบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็ม้วนนะคะ เราอย่าดึงนะคะ เราอย่าดึงแบบ เราก็คือปล่อย อย่าไปดึงยืดนะคะ ห้ามดึงนะคะ เราก็ปล่อยตามตามสบายสบายเนี่ยแหละค่ะ ปล่อยตามสบายม้วนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไปดึงนะคะ เราก็ค่อยๆม้วนนะคะ ให้เต็มกระสวย อย่าเต็มมากนะคะ เพราะว่าถ้าเต็มมากเวลาเอาลงไอ้ ตัวคู่มันนะคะ มันจะยัดลงไม่ได้ มันจะฝืดนะคะ เอาแบบว่าเต็มพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ ม้วนม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วน อ่า ม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยัดลงกระสวย ตัด ตัดออก แล้วก็ยัดลงกระสวยนะคะ ยัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปเกาะ นี่นะคะ เกาะไอ้ตรงขีดมันนะคะ ดึงเข้าไปนะคะ แล้วก็เกาะ แล้วเราก็ลองดึงดูนะคะ ว่ามันฝืดไหมนะคะ อ่า โอเคนะคะ หมุนได้พอดี แล้วเราก็ใส่กระสวยกลับไปที่จักรจะเอาไปเย็บนะคะ ทีนี้เราก็ลองมาเย็บดูนะคะ ว่า โอเคไหมนะคะ อ่า ลองเย็บดูนะคะ อ่า โอเคนะคะ เย็บได้โอเคเลยค่ะ